สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐพรนิพัฒน์กุลค่ะ วันนี้เริ่มกันที่กองทัพบกจัดพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเปิดกองบัญชาการกองทัพบกครบรอบปีที่ 37 ซึ่งปัจจุบันนะคะยังคงเป็นสถานที่ที่ใช้ปฏิบัติงานของหน่วยงานที่สำคัญของกองทัพบก 14 หน่วยงานสำหรับใช้ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบก ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเปิดกองบัญชาการกองทัพบกครบรอบปีที่ 37 โดยมีพิธีถวายสักการะพระชัยมงคลภูมิ พิธีถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 40 รูป โดยนิมนต์จากวัดสมนัสราชวรวิหาร และวัดนรนาถสุนทริการามรวมถึงยังมีการพบปะกับผู้นำชุมชนเขตพระนคร ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับกองบัญชาการกองทัพบก เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ จากนั้นได้เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ณหอประชุมกิติขจร เพื่อความเป็นสิริมงคล และมอบรางวัลข้าราชการดีเด่นประจำปี 2566 ให้แก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพจำนวน 71 นาย พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทและขอบคุณกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจด้วยความทุ่มเทเสียสละ โดยยึดถือผลประโยชน์ของส่วนรวมและประเทศชาติเป็นสำคัญ เพื่อร่วมกันนำพากองทัพบกและประเทศชาติให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน สำหรับกองบัญชาการกองทัพบกเดิมมีที่ตั้งอยู่ภายในกระทรวงกลาโหม และอีกส่วนหนึ่งบริเวณสวนรื่นฤดีเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ต่อมากองทัพบกได้เล็งเห็นค่ะว่าสถานที่เดิมนั้นคับแคบขณะเดียวกันทางโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินนอกเขตพระนครกรุงเทพมหานครได้ย้ายไปอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก จึงเห็นว่าสถานที่ตั้งโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเดิมนั้นมีความเหมาะสมมีพื้นที่กว้างขวางการคมนาคมสะดวกตั้งอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครและเป็นเส้นทางผ่านของแขกบ้านแขกเมือง พลเอกอาทิตย์กำลังเอกผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นจึงได้สั่งการให้ใช้สถานที่แห่งนี้เป็นกองบัญชาการกองทัพบกและได้กระทำพิธีเปิดที่ทำการของกองบัญชาการกองทัพบกครั้งแรกเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2529 ค่ะ กองทัพบกให้การต้อนรับรองเสนาธิการภูมิภาคทหารใต้กองทัพบกสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลเอกชนาวุฒิบุตรกินรีหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกให้การต้อนรับพลตรีเฟิงเซี่ยงรองเสนาธิการภูมิภาคทหารใต้กองทัพบกสาธารณรัฐประชาชนจีนที่เข้าเยี่ยมคำนับ โดยพลเอกชนาวุฒิได้กล่าวแสดงความชื่นชมที่ไทยและจีนเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนานถึง 48 ปีเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นผ่านความช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีการแลกเปลี่ยนการเยือนของผู้บริหารระดับสูงระหว่างกันอย่างต่อเนื่องและสนับสนุนบทบาทของกันและกันในเวทีระหว่างประเทศทั้งระดับทวิภาคีและพหุภาคีอีกทั้งได้ชื่นชมกองทัพบกจีนเรื่องของการปรับโครงสร้างกองทัพที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสอดคล้องและตอบสนองต่อสถานการณ์โลก นอกจากนี้ค่ะยังนับเป็นเกียรติแก่กองทัพบกไทยเป็นอย่างยิ่งที่กองทัพบกจีนพิจารณาให้ไทยเป็นประเทศแรกสำหรับการฝึกร่วมระดับทวิภาคีโดยเฉพาะการฝึกผสมในรหัสสไตรค์ 2023 ระหว่างหน่วยรบพิเศษของไทยและจีนในปีนี้ที่จังหวัดพิษณุโลกทำให้กำลังพลของทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้การวางแผนและการปฏิบัติด้านยุทธวิธี โอกาสนี้ยังได้มีการหารือร่วมกันในเรื่องของความมั่นคงและการทหารการก่อการร้ายภัยพิบัติและภัยคุกคามอื่นๆในภูมิภาค กองทัพบกไทยหวังว่าทั้งสองกองทัพจะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันเพื่อพัฒนากองทัพและประเทศผ่านการฝึกร่วมในทุกระดับ ทางนี้กองทัพบกไทยยินดีที่จะให้ความร่วมมือในทุกเรื่องเพื่อพัฒนากองทัพของทั้งสองประเทศให้แข็งแกร่งและสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยั่งยืนต่อไป ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่องนะคะพร้อมทั้งเข้มงวดในเรื่องของการสกัดกั้นการลักลอบขนส่งสิ่งผิดกฎหมายผ่านระบบโลจิสติกที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะ พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะประธานคณะกรรมการศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือหรือสอปสชน.เป็นประธานการประชุมร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเหนือกองกำลังผาเมืองกองทัพภาคที่ 3 ตำรวจภูธรภาค 5 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือแนวทางในการป้องกันและสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบ 4 จังหวัดชายแดนภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายและพะเยา ซึ่งในปีงบประมาณที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 จนถึงปัจจุบันสอปสชน.ได้ร่วมจับกุมและตรวจยึดยาเสพติดไปแล้วรวมทั้งสิ้น 451 ครั้งได้ผู้ต้องหา 496 รายยึดยาบ้ากว่า 91 ล้านเม็ดไอซ์กว่า 3,500 กิโลกรัมเฮโรอีนกว่า 28 กิโลกรัมฝิ่นดิบกว่า 270 กิโลกรัมเคตามีนกว่า 360 กิโลกรัม นอกจากนี้ค่ะยังได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการสกัดกั้นสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ไม่ให้เข้าสู่แหล่งผลิตทั้งการใช้สารเคมีควบคุมในโรงงานอุตสาหกรรมการส่งออกสารเคมีผ่านด่านพรมแดนไทยและการลักลอบขนส่งยาเสพติดผ่านระบบโลจิสติกด้วยตรวจการขนส่งทางบกในช่วงเทศกาลสำคัญตรวจสถานประกอบการรับส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์ตลอดจนมีการเชิญผู้ประกอบธุรกิจสถานประกอบการขนส่งสินค้าร่วมกันหารือพร้อมทั้งขอความร่วมมือและกำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน เพราะในระยะหลังนี้ค่ะก็พบว่ามีการลักลอบขนส่งยาเสพติดผ่านทางระบบโลจิสติกในประเทศเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในรูปแบบพัสดุภัณฑ์เนื่องจากว่ามีความเสี่ยงน้อยต้นทุนต่ำรวดเร็วและสามารถส่งถึงผู้รับได้โดยตรง จึงขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมผลักดันให้เป็นนโยบายร่วมกันที่จะเข้มงวดกวดขันตรวจสอบการลักลอบขนส่งยาเสพติดผ่านทางระบบโลจิสติกอีกทั้งการเฝ้าระวังสารเสพติดในรูปแบบใหม่ในกลุ่มของนักท่องเที่ยวสถานบันเทิงซึ่งถือว่าเป็นกลุ่ม Club Drugs ด้วยค่ะ ลงกันไปทางใต้นะคะโดยพันเอกภูมิพัฒน์บุญเรืองขาวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 พร้อมด้วยตำรวจภูธรภาค 8 และตำรวจภูธรจังหวัดระนองร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดการลักลอบส่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์รวมทั้งการลักลอบนำเข้ายางพาราเถื่อนตามแนวชายแดนด้านจังหวัดระนอง จากผลการจับกุมของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 นำสู่ความผิดมูลฐาน 7 คดีมีบุคคลที่เกี่ยวข้อง 65 คนสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 45 คนหลบหนีหมายจับ 15 คนอยู่ระหว่างขอหมายจับอีก 5 คนค่ะ รวมมูลค่าทรัพย์สินที่อายัดไว้ตรวจสอบจำนวนกว่า 295 ล้านบาท ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 นะคะยังได้กล่าวด้วยค่ะว่าพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 และพลตรีวรเดชเดชรักษาผู้บัญชาการกองกำลังเทพสตรีได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 เพิ่มความเข้มสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบโดยเพ่งเล็งสกัดกั้นตั้งแต่แนวชายแดนจนถึงพื้นที่ตอนใน ซึ่งทางหน่วยนะคะได้มีการวางกำลังซ้อนกัน2ชั้นเพื่อประสิทธิภาพและที่ผ่านมาก็มีผลการจับกุมเป็นจำนวนมากค่ะรวมทั้งหากมีการจับกุมก็จะมีการประสานทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระนองมาร่วมในการขยายผลเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันอยู่กับผู้ที่เกี่ยวข้องรายอื่นนอกพื้นที่ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการทำลายกลุ่มขบวนการที่กระจายกันอยู่ทั่วประเทศไม่ให้กลับมากระทำความผิดซ้ำอีก ทางด้านกองร้อยทหารพรานที่ 2101 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจัดกำลังพลสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูสวนทรายออกลาดตระเวนพื้นที่เขตรอยต่อกองกำลังผาเมืองจังหวัดพิษณุโลกและกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีที่บริเวณบ้านนาเจริญหมู่ที่ 5 ตำบลเหล่ากอ 6 อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยเพื่อเป็นการป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพรบยาเสพติดและพรบป่าไม้ตามแนวชายแดน ตรวจพบการลักลอบตัดไม้นะคะซึ่งจากการตรวจสอบก็พบเป็นไม้ก่อจำนวน 50 ท่อน ยาวประมาณ 2 เมตร ถูกตัดเป็นท่อนค่ะเพื่อนำไม้ไปเผาถ่านจึงได้มีการประสานไปยังหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ลย.6 นาแห้วเพื่อเข้าตรวจสอบและดำเนินการต่อไป กองทัพภาคที่ 3 เปิดการแข่งขันกองทหารเกียรติยศประจำปี 2566 ค่ะ กองทัพภาคที่ 3 รับสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้ความสำคัญกับกองทหารเกียรติยศและผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นจึงมีนโยบายให้จัดการแข่งขันกองทหารเกียรติยศขึ้นเพื่อให้เกิดการปฏิบัติในรูปแบบเดียวกันมีความพร้อมเพรียงเข้มแข็งและสง่างามโดยจัดให้มีการแข่งขันตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมาค่ะ ซึ่งกองทหารเกียรติยศของกองทัพภาคที่ 3 ได้แสดงถึงความสามารถและมาตรฐานจนได้เป็นตัวแทนของกองทัพบกเข้าแข่งขันในระดับกองทัพไทยสร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพภาคที่ 3 เป็นอย่างมากในห้วงที่ผ่านมานะคะ และวันนี้ค่ะพลตรีประสานแสงสิริรักษ์รองแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกองทหารเกียรติยศประจำปี 2566 ณ ลานอเนกประสงค์ของกองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ทางนี้รองแม่ทัพภาคที่ 3 ได้กล่าวชื่นชมกองทหารเกียรติยศทั้ง 10 หน่วยที่ผ่านการคัดเลือกในระดับมณฑลทหารบกจนสามารถเข้ามาแข่งขันในระดับกองทัพพร้อมทั้งขอให้กำลังพลทุกนายตั้งใจปฏิบัติอย่างเต็มความสามารถให้สมกับที่ได้ทุ่มเทฝึกซ้อมมาจนนับครั้งไม่ถ้วน และขอให้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปฏิบัติภารกิจถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ได้อย่างถูกต้องตามระเบียบแบบธรรมเนียมและเป็นไปตามพระราชนิยมเกิดความเรียบร้อยและสง่างามค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีนะคะได้มีการเข้าช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนประสานงาที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ คุณผู้ชมคะขณะที่ชุดปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ได้ออกปฏิบัติการในพื้นที่ค่ะก็พบรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุชนประสานงากันจำนวน 2 คันนะคะบริเวณหมู่ที่ 3 ตำบลทรายแดงอำเภอเมืองจังหวัดระนองซึ่งเป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปยังอำเภอกระบุรีทางเจ้าหน้าที่ค่ะจึงได้มีการดำเนินการเข้าช่วยเหลือในทันทีพร้อมทั้งแจ้งหน่วยกู้ภัยโดยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ชื่อนายบุญเหลือเพชรอาวุธอายุ 62 ปีมีลักษณะแผลเปิดฉีกขาดบริเวณเท้าซ้ายเลือดออกบริเวณหูมีบาดแผลบริเวณศีรษะและใบหน้า จึงได้ช่วยทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นและประสานรถแอมบูเลนซ์ส่งโรงพยาบาลจังหวัดระนองต่อไป สอบถามคู่กรณีและผู้เห็นเหตุการณ์ในเบื้องต้นค่ะก็ให้การว่านายบุญเหลือได้ขับขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินขับย้อนสอนมาบนถนนทำให้ตนเองไม่สามารถบังคับรถได้และเกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนกันกับรถอีกหนึ่งคันดังกล่าว ไปทางเหนือกันบ้างนะคะโดยกองกำลังนเรศวรโดยชุดปฏิบัติการบินทหารบกหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาฏได้จัดเฮลิคอปเตอร์แบบฮท212จำนวน1เครื่องสนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและให้ความช่วยเหลือส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศยานให้กับทีมแพทย์ฉุกเฉินสกายด็อกเตอร์โดยเป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุ 36 ปีมีอาการท้องแก่ใกล้กำหนดคลอดจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน โดยได้มีการทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางอากาศยานจากสนามฮอชั่วคราวบ้านสละเชียงตองอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปยังสนามฮอหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ค่ายเทพสิงห์ค่ะเพื่อเป็นการส่งตัวผู้ป่วยเข้ารับการรักษาต่อณโรงพยาบาลแม่สะเรียงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยใช้เวลาบินนะคะประมาณ1ชั่วโมง10นาทีซึ่งถ้าหากว่าลำเลียงทางรถยนต์ก็จะใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมงค่ะ ทางนี้ผู้ป่วยก็ได้ถูกส่งต่อจนถึงมือแพทย์อย่างปลอดภัยแล้ว ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันรบพิเศษที่2กรมรบพิเศษที่1ได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกลตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ กองพันรบพิเศษที่2กรมรบพิเศษที่1จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการพลเรือนพร้อมยานพาหนะของหน่วยในนามของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันรบพิเศษที่2กรมรบพิเศษที่1ค่ายวชิระลงกรณ์ขออภัยค่ะค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นพร้อมทั้งผ้าห่มกันหนาวและน้ำดื่มร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอท่าหลวงองค์การบริหารส่วนตำบลหัวลำสาธารณสุขตำบลหัวลำและผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลหัวลำ ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน2ครัวเรือนให้แก่นายบุญส่งตะปูทองณบ้านเลขที่ 44/1 หมู่ที่ 7 ตำบลหัวลำและนายขจรภักดีบ้านเลขที่ 137 หมู่ที่ 8 ตำบลหัวลำ อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัยในเบื้องต้น และพร้อมจะให้การสนับสนุนกำลังพลชุดช่างค่ะร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่เข้าปฏิบัติงานให้การช่วยเหลือซ่อมแซมปลูกสร้างบ้านเพื่อเร่งบรรเทาความเดือดร้อนในด้านที่พักอาศัยให้แก่ประชาชนเป็นการด่วนตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้หน่วยทหารในพื้นที่คอยให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆในทุกโอกาสอย่างทั่วถึง กองทัพภาคที่ 4 โดยกรมทหารราบที่ 5 นะคะได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการถุงยางชีพเพื่อการศึกษาและจักรยานสานฝันปันสุขในพื้นที่ของอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ พันเอกธนิตพล หงวิไลผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 5 ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 และพันเอกหญิงพิมพ์ณภัทรวัฒนศักดิ์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารราบที่ 5 พร้อมคณะ ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษาและจักรยานสานฝันปันสุขโดยมอบอุปกรณ์การเรียนสื่อการเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬาของเล่นตุ๊กตาและรถจักรยานให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนตามแนวชายแดนที่อยู่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อส่งมอบต่อให้กับน้องๆนักเรียนตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกค่ะ พร้อมกันนี้ได้มอบขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มให้แก่เด็กนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีและเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนตามแนวชายแดนที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านบาโรยตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ได้ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพปราจีนบุรีและกลุ่มผู้นำเยาวชน Youth Leader Next Gen ค่ะจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ที่โรงเรียนวัดปราสาทรังสรรค์หมู่ที่ 4 ตำบลโนนห้อม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี กลุ่มผู้นำเยาวชน Youth Leader Next Gen กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ และคณะครูนักศึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพปราจีนบุรี จัดโครงการซ่อมสิ่งเก่าสร้างสิ่งใหม่ด้วยใจจิตอาสา Repair and Build โดยมีการดำเนินกิจกรรมการซ่อมเครื่องยนต์ขนาดเล็ก เครื่องตัดหญ้าแบบเดินตาม รถจักรยานและรถจักรยานยนต์ การซ่อมเครื่องขยายเสียงและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การแสดงหุ่นยนต์เล็ก M-Bot ซึ่งควบคุมด้วยแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือ การซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าและพัดลม การให้ความรู้เรื่องของวงจรไฟฟ้ารวมทั้งบริการการซ่อมระบบไฟส่องสว่างในอาคารเรียน การสอนวิชาช่างตัดผมและให้บริการตัดผมนักเรียน การบริการอาหารและน้ำดื่มสมุนไพร โดยจากซาลาเปา น้ำมะนาว น้ำใบเตย น้ำแดงโซดา น้ำกระเจี๊ยบ น้ำอัญชัน พร้อมทั้งได้สอนการทำแซนด์วิชจิ๋วสร้างรายได้ด้วยค่ะ การทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดทาสีสนามเด็กเล่น และปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ สำหรับน้องๆกลุ่มเยาวชนดังกล่าวนะคะ ก็มีสมาชิกหลักจำนวน 20 คน เกิดจากการรวมตัวกันของเยาวชนคนรุ่นใหม่ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง ที่มีหัวใจจิตอาสา ร่วมกันคิดทำนำความรู้ที่ตนเองมีอยู่ทำประโยชน์ให้กับสังคม ภายใต้โครงการ Youth Leader Next Gen ของกองทัพบก ที่ได้ให้การสนับสนุนเยาวชนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ รวมกลุ่มในทางที่ดี กล้าคิดกล้าแสดงออกทำความดีเพื่อผู้อื่น เป็นผู้ให้เมื่อมีโอกาส โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น มีทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะ ความภาคภูมิใจ และความสุขใจ ทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ กองพันพัฒนาที่ 2 กองพลพัฒนาที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมานำนักเรียนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ทำกิจกรรมเติมฝันปันความรู้ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนอย่าง Leader Next Gen ร่วมทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้กับโรงเรียนบ้านบิงตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาโดยร่วมกันมอบสื่อการเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนและร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ทาสีรั้วโรงเรียนและสนามเด็กเล่นเพื่อให้ภายในโรงเรียนนั้นมีสภาพแวดล้อมที่สวยงามน่าอยู่มีความสะอาดและสวยงามเพื่อเป็นการส่งเสริมให้น้องๆเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะได้พัฒนาสถานศึกษาร่วมกับชุมชนทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ มาดูกิจกรรมดีๆนะคะที่พี่ๆทหารพรานจากกองร้อยทหารพรานที่ 2002 มีส่วนร่วมในการเปิดศูนย์พัฒนาทักษะด้านภาษาให้กับน้องๆเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ กองร้อยทหารพรานที่ 2002 ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่เข้าร่วมเปิดงานบาฮาซอ กาปงกีตอเปิดศูนย์พัฒนาทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสารที่ยกระดับให้เป็นศูนย์ตัวอย่างในการสร้างการรับรู้การขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาทักษะภาษาเพื่อการสื่อสารประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีเป้าหมายส่งเสริมการพัฒนาการสื่อสารด้านภาษาให้กับน้องๆนักเรียนในพื้นที่โดยเฉพาะนักเรียนจากโรงเรียนตาดีกาให้มีโอกาสในการเสริมทักษะด้านภาษาขยายโอกาสสู่การศึกษาในระดับสากลต่อไป โดยกระทำการเปิดกันนะคะที่โรงเรียนบ้านเขาตูมบ้านบูเกะตาดูตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีโดยมีนายเศรษฐ์อัลยุฟรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ วันนี้ในอดีต 29 สิงหาคมร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ We Are Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2385 มีการลงนามสนธิสัญญานานกิง สนธิสัญญาไม่เป็นธรรม ซึ่งยุติสงครามฝิ่นครั้งที่ 1 บังคับให้ราชวงศ์ชิงต้องยกการควบคุมเกาะ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของฮ่องกง และสัมปทานอื่นๆ ให้แก่อังกฤษ วันนี้ในอดีต 29 สิงหาคม 2505 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปยังฐานทัพอากาศแฟร์เบิร์น เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังนครซิดนีย์ รัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย วันนี้ในอดีต 29 สิงหาคม 2521 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินโครงการหมู่บ้านพระราชดำริ ทุ่งลิปะสะโง จังหวัดปัตตานีเป็นครั้งที่2และทรงเห็นว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่ จึงได้พระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานต่างๆร่วมกันปรับปรุงที่ดินสร้างเส้นทางคมนาคมจัดระบบชลประทานทางเข้าหมู่บ้านและจัดแปลงเพาะปลูกตลอดจนจัดสรรที่ดินทำกินให้กับราษฎรพร้อมทั้งได้พระราชทานต้นเงาะและต้นมะขามแก่ผู้แทนกรรมการหมู่บ้านตลอดจนทรงปล่อยปลานิลลงในบ่อเลี้ยงปลาของโครงการด้วย หมดเวลาของรายการ We Are Soldier แล้วนะคะรายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนักวันนี้ดิฉันกัลยาณัฐพรนิพัฒน์กุลและทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ